พ่อแม่พี่น้องชาวสิงห์บุรี ฟังทางนี้ วันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ ขอเชิญมา dance มากิน มาช็อปกันให้สุดในงานสุดฟิน แดนซ์ชิมช็อป สองพันยี่สิบสี่ พบกับบูธแสดงสินค้า ของกิน ของใช้ ราคาดีต่อใจ พร้อมชมมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินหนุ่มสาวเสียงดี จากเวทีไมค์ทองคำ คุณเต้ยจักริน
ปีที่เฮาคบกัน มีความสัมพันธ์ฉัน
และนักร้องสาวสวย คุณเอิ้นขวัญวรัญญา
เหตุผลอยู่ว่าที่น้ำตาของน้องมันต้องรินไหล เหตุผลก็คืออ้ายมีคนใหม่
ที่ห้างชัยแสงซุปเปอร์สโตร์จังหวัดสิงห์บุรี ฟ้าไทยเติมความสุขทุกความอร่อยผงปรุงรสฟ้าไทย อร่อยลงตัว ไม่เค็มโดด ขนมปังโกเบรด อิ่มคุ้มเต็มคำคายาริ คิดเพื่อชีวิตปลอดยุง
ตาลูกใสที่บ่เอาไหน ไหลเปื้อนรูปสีเทานอนกอดกองที่เท้าเอาคำว่า